สวัสดีค่ะ ครูโดนัทค่ะ ชื่อครูณัฐนิชาใจดวง เป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ชั้นปีที่ ห้า จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลธัญบุรีค่ะ โดนัทได้เข้ามาฝึกสอนที่โรงเรียนทองพูลอุทิศนะคะ ก็ได้ใช้กระบวนการเริ่มแรกเลยค่ะ ก็คือเป็นการ เอ่อ เขียนแผน ซึ่งได้รับคำแนะนำจากคุณครูพี่เลี้ยงคือคุณครูพิมพ์จุธาค่ะ เป็นการเขียนแผนที่จะใช้ในกิจกรรม หก หลักของเด็กปฐมวัยปฐมวัยค่ะ ก็คือกิจกรรมเกมการศึกษา กิจกรรมเคลื่อนไหว กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมกลางแจ้งค่ะ แล้วก็กิจกรรมเล่นตามมุมค่ะ ซึ่งกระบวนการนี้เป็นกิจกรรม หก หลักที่เด็กจะได้รับการพัฒนาค่ะ ให้คิดเป็นเรียนรู้เป็น และก็แก้ไขปัญหาเป็นค่ะ คุณครูพี่เลี้ยงนะคะ ได้คำแนะนำในการเรียนการสอนก็คือการเตรียมเด็กให้สงบค่ะ ซึ่งนี่เป็นขั้นแรกนะคะ ที่จะทำให้เด็กเนี่ย เอ่อสงบและตั้งใจที่จะเข้าสู่บทเรียนได้ง่ายค่ะ แล้วก็การเขียนแผน ให้เป็นลำดับขั้นตอนค่ะ ซึ่งจะทำให้การเรียนรู้เนี่ยเป็นไปตามแผนที่วางไว้ค่ะ ในการทำงานของ พี แอล ซี นะคะ ก็ได้ ร่วมงานกับท่านผู้อำนวยการ ดรสมชายสังศรีและคณะครูโรงเรียนทองพูลอุทิศนะคะ โดนัทเองเนี่ยก็ได้ค้นหาปัญหา ในห้องเรียนชั้นอนุบาลสามก็คือเด็กไม่สามารถออกเสียงคำที่มีพยัญชนะรอเรือได้ชัดเจนค่ะ ซึ่งโดนัทเนี่ยเล็งเห็นว่าถ้าปล่อยเลยไปเด็กไม่ได้รับการฝึกฝน จะทำให้เด็กมีปัญหาในการออกเสียงคำอื่นร่วมด้วยค่ะ ก็เข้าสู่กระบวนการแก้ไขปัญหาโดยการเขียนแผนที่จะ ปรับใช้และนำมาสอนในกิจกรรมการเรียนรู้ค่ะ ก็ได้รับคำแนะนำจาก ท่านครูพี่เลี้ยง ท่านผู้อำนวยการและคณะครู ในกลุ่มสมาชิก พี แอล ซี เป็นอย่างดีค่ะ
จากการที่ได้พบกับน้องนะคะ คุณครูณัฐนิชาใจดวงเป็นคนที่มีความสามารถในการทำงาน มีการบริหารจัดการชั้นเรียนที่ดี มีบุคลิกภาพเหมาะสมในความเป็นครูปฐมวัยเป็นอย่างยิ่งค่ะ ก็อยากให้น้องได้รับประสบการณ์ที่ดีจากการฝึกประสบการณ์ครั้งนี้จากโรงเรียนทองพูลอุทิศ และนำไปปรับใช้ในชีวิตของคุณครูอนุบาลต่อไปในอนาคตค่ะ
ขอขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการ ดรสมชายสังศรี คุณครูพี่เลี้ยง คุณครูพิมพ์จุธาชุนหโสพล และคณะครู โรงเรียนทองพูลอุทิศทุกท่านค่ะ ที่ให้ความรู้ประสบการณ์ต่างๆ ซึ่งตัวโดนัทเองจะนำไปเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งในด้านการสอน การดูแลเด็ก ในอนาคตต่อไปค่ะ